ไปว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ
เป็นนั่นเลยเป็นนั่นเลย
อันนี้ก็
มือ เด็กเงี้ยเนี่ยบอกเมื่อกี้นี่
กินข้าว แม่
เออ
อัดคลิปอยู่
อ๋อแม่คุยกับป้าป๋าอยู่เห็นไหม
อันนี้นะคะ กินข้าว กับผัดกะเพราหมูสับเอา
เขาไปลูก เรากินหมาทั้งพวก
<laughs> กินข้าวกับผัดกะเพราหมูสับแล้วก็จะแพ็คของเสร็จนะคะ ตอนนี้เสื้อ
แพ็คเอาเลยกับเราแพ็คเสี้ยเข้าก่อน
เสื้อมัดย้อมนะ เหลือแต่ไซส์ M นะคะนอกนั้นหมดทุกไซส์แล้วไซส์
เสี้ยใส่ถุงเข้าไว้ก่อน
M เหลือสีโอรสสีส้มสีแดงนะคะ
เออ อืมอืมอืม
แล้วก็มีกระเป๋าเหลืออีกสามใบ แล้วก็ผ้าคลุมไหล่นะคะ แล้วก็มีเซรั่มแชมพูใครสนใจทักมาที่ ไลน์ แอดนกได้เลยนะคะ S S L M สองเก้าแปดศูนย์ W นะคะ เอ้าหมกม่วงหล่น
ไปเถอะ เอาหน่วย ซุปเลยเฮ้ย
S S L M สองเก้าแปดศูนย์ W
ไม่เอามาปาด
แม่มี
หรือเป็นเบอร์
เอามาปาดกินโอ๊ยน้อยดัง
ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสี่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ
สมอยู่มาต้น
สนใจทักมาได้เลย
เออขนาด
เออนี่นะต้น
พอกินอยู่บ่ส้ม
แต่ถ้ามันแก้เต็มที่มันว่าอันใดตัวนี้
เออแต่มันยังบ่แก่
มันบ่ส่งตัวหลังบ้าน
มันมันอยู่ตัวเยอะนี่นะ
มันทางบ่มันชัน
แล้วก็ รอของล็อตใหม่นะคะ ล็อตใหม่ยังมีกางเกง เสื้อยืดกระเป๋า เอาแมสมาขายดีไหมเพราะนกเห็นแมสแมสเป็นแบบผ้าคามเลย แต่นี้ลองถามก่อนนะคะว่าสนใจกันหรือเปล่า ยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ มีแมสด้วย
ละที่ ดีละที่ความ
นี่ค่ะ
ฮะ ก็ซักแหละเนาะ แมสต้องซักก่อน
อืม
มันเน่า
มันจุกแล้วครับผม
เบื้องข้างนี้อย่ากินเลย
ซาซุป
แม่งอ่ะ
มันเน่ามันแมง
ซักเปลือกกระซับซับเลย
โอ้ จับเอาไปทิ้งพอแล้วโซมาซื้ออันนี้สกปรกแล้วแต่หิ้วไปที่มาอ่า
โอ้โหก็จะเลยเป็นทุ่งเลย
ไปทิ้งใส่กองขยะพอแล้ว
อ้าวแล้วบอกสลีก็กินบ่หมดก็เอาทิ้ง
อืม
โอ้ยนี่
ยาอามอ่ะ
เอาออกแม่
ก็ย่าแต่ก็เป็นแม่เลือดซ้ำ
เอาให้หมด
เอออย่าสาสันอย่ามาเป็นนวดแล้วเมื่อกูปิ้งสุกินเนี่ย
<laughs>
แต่คำอันนี้โต
เสือ
เอามาบนเน่าใช่ไหม
ย้ายน้องเข้าเมาเสื้อหมักฟักเอ้ยหมักอือเอ้ยหมักฟักเอ้ยหมักอือ
เอาไว้เลยอยู่เป็นถุงนี้
อ๋อ
นานมาละเดี๋ยวเราเอานั้นมาทิ่มเสือเอาอันนี้มาทิ่มเสือ
โอ้
ส่งแม่ครัวเข้ามาแล้ว
จะทิ้งกันไม่มีผู้กินนะบอกว่า
อืม สนใจทักได้มาเลยนะอ่าสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะที่ไลน์แอดนก
นางเมียแล้วจ้างมาปอกซื้อปอกซื้อว่ะ
เอามา
อันนี้สิโฮแม่นั่นดอก
เอามาแล้วก็ได้ยาสมโพ
เขาพูดนะบอกว่าเอออีวงพินเดี๋ยว
บอกกูเลยได้เลย
อย่าโตมาแล้ว
แต่เหลือข้าวปุ้นมันวางอยู่
มาแล้วลูกมาทีนี้หันเป้าดังนี้
แซ่บ
ลูกมาบ้านก็มาเต้วว่าอีเต้ นั่งก็นั่งยืนก็นั่ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ป้าเมียไปเต้นั่งนั่งลูกมาบ้าน แต่ยังจะโตแม่ว่าว่า
อืมหลงฟาง
นะเขาบุรีผูกแขนที่ลูกโทรลาบเลย
สีแดง สีแดงน่าจะเป็นอีกลายแล้วก็ลายแบบนกไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคะสีแดงที่นกใส่นะ
โตเป็นร่องเลย ที่ว่าเป็นพ่อปูโตเป็นรอง เขาเอาเป็นรองอยู่เอา
สีโอรสหมดแล้ว ชมพูก็หมดไซส์ L รู้สึกว่าสีโอรสเหลือ เอ็กซ์ แอล หนึ่งตัวใช่ไหมยายอยู่ข้างล่างยังนะ
ก็ เอ็กซ์ แอล นะเอาบุ้ง เอ็กซ์ แอล แล้วอันนี้
ให้ดูสิคะ
อันนี้แหละ เอ
บอกว่าเบอร์ L เบอร์ L
เอ็กซ์ แอล
ไหน
S ซื้อ
เอ็กซ์ แอล หรือเปล่า
L ค่ะ L
ฟัง
L
เบอร์ L
มันเลย
แล้วอันนี้
เอา L มาค่ะคุณยาย
เอ็กซ์ แอล ไหมอันนั้นอ่ะ
เอ็กซ์ แอล มีอยู่หนึ่งตัว
อันนั้น L ซื้อๆอ่ะอันนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
โอรสจะเหลือ เอ็กซ์ แอล หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีไซส์ M นอกนั้นหมดค่ะ แต่ถ้าใครสนใจก็สั่งจองเข้ามาได้นะ เดี๋ยวนกไปเอาของมาให้นะคะ แต่ล็อตใหม่นี่จะเป็นแบบใหม่นะคะ อาจจะไม่ใช่สีแบบเดิม สีเดิมอาจจะมีเป็นบางสี
สีเดิมเขานะเขาเข้าวัดได้เขาก็บันได สีเดิมมันยังหลายก็คือเอามาหลาย
มันจะเอ็มไม่เหลือ
เอ็มชัวมาหลายหลายเอา
อืมว่า มาย่าละห้าพอเอง
อืม
แต่ว่าสีเหลืองกับสีอันนั้นขายดีนะ
เรียกผู้มินเนาะ
สีเหลืองขายดีหมดทุกไซส์
เรียกผู้มิน
อืมแล้ว
บ้านนอกเขาก็คงนุ่งสีเหลี่ยงอันนี้นะเรียกผู้มิน กูเยอะก็เลยจะใช้เองเอวนี้
น้ำบ้านทำเนี่ย
บ้านหันบัวเอาน่องพอนี่บัว พอไปอีก
ไม่ได้นะ
เออ เอาน่องมาสลับพ่อบะแดงกับบ้านน่องอีกห่อ บ้านนือบ้านสนอง
อ๋อสนอง
สนอง
สนอง
มีคลิปอยู่บ่เดี๋ยวนี้ปล่อยคลิปอยู่บ่เดี๋ยวนี้ จักพากันเว้าอิหยัง
อืมว่าไป
เขาว่าเว้าไปรู้ว่าเว้าพออยู่
อ๋อบ่ได้ปล่อยแล้วได้ยินแต่เสียงสองคนนี่
อ่ะ
แปดนาที
อิ่มแล้วเอากินไล่เลยสั่ง
คุณนะ
เออ
ถ่ายแอดหน่อยนะ
แอดวันนี้นะแอดแอดมินนั่น
ก้มหน้าก้มตาใส่อย่างเดียวเลยบ่ปากบ่เว้าเลย
แอดมินกินข้าว วันไหน
อ้างพันได้ไหมลูก เอิ้นพันกินข้าวได้ไหม
บอกว่าเป็น แอดน้อยค่ะพี่น้อง แอดมินสายหลับนอนค่ะ สายหลับนอน แล้วก็เดี๋ยวก็จะขึ้นไลฟ์สดตอน สักสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงนกจะขึ้นไลฟ์สดนะคะ นกจะมีโปรโมชั่นวันนี้เอาให้หมด เอาให้หมดแล้วก็เอาล็อตใหม่มาลงนะคะ ไซส์ M ของไซส์ เอฟ ซี นกไม่มีใครตัว ตัวแบบมีมีมีแต่คนตัวแบบไซส์กลางๆกับไซส์ ใหญ่ ไซส์กลางมีไซส์เล็กก็ เล็กก็ M ก็ไม่เล็กนะคะ M ก็ไม่เล็กนะ แต่ M ตัวนี้มันคล้ายๆแบบพวกไซส์ M นี่ M นะนี่ M ที่นกใส่นี่ M นะแต่ดูใหญ่สำหรับนก โปรโมชั่น ลดราคา ลดแหลก ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะที่ ไลน์ แอดนกนะ at s l m สองเก้าแปดศูนย์ w นะคะมีทั้งเซรั่มแชมพูเสื้อกระเป๋าผ้าคลุมไหล่ สนใจทักมาได้เลยนะคะที่ ไลน์ แอด at s l m สองเก้าแปดศูนย์ w นะคะหรือจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ นะคะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ นะคะสนใจทักมาได้เลยนะคะหรือจะโทรมาก็ได้นะคะ ตอนนี้ของก็มีน้อยอยู่นะคะเพราะว่ามีไซส์ M M เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เหลือตัวเดียวก็คือ ซี โอ รส แล้วก็คอปกไซส์ M นะคะเป็นนาคีมีกระเป๋าผ้าคลุมไหล่นะคะสนใจทักมาได้เลยนะคะที่ ไลน์ แอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นกด้วยนะคะขอบคุณทุกๆออเดอร์นะคะที่คอยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะไงก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปหรือเวลานกขึ้นไลฟ์สดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ